สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมกสิพามาเบิงชะอมนะครับเนาะหลังจากที่เฮาแต่งกิ่งนะครับเนาะตัดแต่งกิ่งครับลิดใบออกนะครับแต่ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับเนาะล่าสุดนะครับ ล่าสุดก็ตอนนี้ก็คือ แตกยอดอ่อนเข้ามาให้เห็นนะครับ ก็คืออาทิตย์กว่าๆนะครับเนาะ ต้นชะอมของเฮาก็แตกยอดอ่อนเห็นนะครับให้เด็ดได้ครับ ครับชะอมของเฮานะครับเนาะแตกยอดให้เห็นแล้วครับ ครับ ก็คือผมสิเก็บต้นเพิ่นไว้ให้ยาวๆนะครับเนาะก็คือในอนาคตนะครับคิดว่าในใจนี่ก็คือสิทำเป็นรั้วนะครับ สิทำเป็นรั้วกินได้นะครับเนาะก็คือสิโน้มเพิ่น ลงนะครับเนาะโน้มเพิ่นลงก็ให้เพิ่นสิให้เพิ่นเลื่อยไปตามรั้วนะครับเป็นรั้วนะครับเนาะเป็นรั้ว ที่กินได้ครับ ครับก็คือ เพิ่นกำลังแตกยอดอ่อนนะครับเนาะก็คือความสูงของเพิ่นก็คือสิปล่อยไว้สูงเลยครับก็คือสิบ่ ให้เพิ่นเตี้ยนะครับเนาะก็สิให้เพิ่นยาวไว้ ครับก็คือสิให้ยาวแล้วก็สิโน้มกิ่งก็สิโน้มลำต้นเพิ่นนะครับเนาะโน้มลำต้นเพิ่นลงไปให้เป็นแนว ยาวไปตามเขตแดนนะครับเนาะให้เป็นรั้วไปนะครับ ครับก็จังไดก็จะค่อยมาเบิ่งกันนะครับ ครับหลังจากที่ตัดยอดเพิ่นไปนะครับเนาะริดใบเพิ่นออกมันก็สิแตกยอดมาเห็นประมาณนี้ครับ ครับ ความสูงของชะอมนะครับปลูกยังบ่ทันถึงปีนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้ต้น ยาวนะครับเนาะให้ลำต้นยาว นะครับ ยาวแล้วครับ หลังจากหมดฤดูฝนไปแล้วนะครับผมก็สิมาโน้มต้นเพิ่นให้เป็นทำเป็นรั้วไปเลยครับ ครับ ก็ต้นสูงประมาณนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นเขตแดนนะครับเนาะก็คิดว่าในอนาคตนะครับเนาะคิดว่าสิโน้มให้เพิ่นเป็นรั้วไป เป็นรั้วกินได้นะครับ ก็คือสิบ่ตัดยอดให้เพิ่นสั้นลงไปกว่านี้นะครับเนาะ ก็คือสิปล่อยให้เพิ่น ยาวขึ้นไป นะครับ ครับหลังจากตัดยอดเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นแตกออกยอดอ่อนมาเห็นนะครับ ผมสิเก็บไปเป็นผักเป็นชะอมทอดไข่ได้ครับจิ้มน้ำพริกกะปินะครับเนาะ หรือจะไปใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ครับ ยอดชะอมมันอ่อนครับ ครับชะอมพันธุ์นี้เนาะครับก็น้ำหลายครับเนาะ ชะอมที่มีน้ำหลายครับแต่ว่ากินเพิ่นสิฉุนแรงครับกินฉุนครับ เป็นชะอมพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ก็ปลูกง่ายครับชะอมครับ ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่นะครับเนาะ ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ ก็คืองามนะครับเนาะ บ่ทันถึงอายุบ่ถึงปีครับ นี่ก็คือต้นฤดูฝนประมาณพฤษภานะครับเนาะ ปลูกมีนา เอ้ย แม่นครับ ปลูกมีนาเมษานะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับ มีนาเมษาผมลงมือปลูกครับชะอม แต่ว่าก็มันก็งามเร็วครับ ก็คือใส่ขี้ไก่นะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับเนาะ เทคนิคง่ายๆครับ ชะอมก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ใส่ปุ๋ยยูเรียครับ ครับ ล่าสุดก็คือเพิ่นสิแตกยอดอ่อนมาให้เห็นครับ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดนะครับเนาะ ต้องการสิปลูกครับ ก็คือมีพื้นที่แหน่เล็กน้อยนะครับ สามารถสิปลูกได้นะครับเด้อ ชะอมครับ มีพื้นที่ข้างบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ก็สามารถสิปลูกต้นชะอมไว้กินภายในครัวเรือนได้ครับ เพราะว่าชะอมเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับเนาะ พอได้อายุเฮาตัดแต่งกิ่งก็สิออกยอด ถ้าแตกยอดให้กินได้ตลอดปีครับ ชะอมเป็นพืชที่ปลูกง่ายคือกันครับ แต่ว่าอย่าปล่อยให้เพิ่นสูงแฮงนะครับ ถ้าสูงแฮงมันสิรกนะครับ ก็คือเฮาตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆครับ ก็คือสิได้กินยอดชะอมตลอดปีครับ ปลูกง่ายครับผม ครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งต้นชะอมนะครับเนาะ มาเบิ่งสวนชะอมนะครับ ที่ปลูกไว้ตามขอบรั้วนะครับเนาะ ตามริมรั้วนะครับเนาะ ในอนาคตก็คิดว่าสิเฮ็ดเป็นรั้วกินได้นะครับ ก็คือสิโน้มเพิ่นลงมา ให้เพิ่นเป็นรั้วนะครับ ก็สิให้ตัดแต่งแล้วก็สิให้เพิ่นแตกยอด ตามความคิดนะครับ จั่งใดก็จั่งมาเบิ่งกันในอนาคตนะครับเนาะ ประมาณปลายฝนผมสิทดลองทำเบิ่งครับ ครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณ FC หลายๆครับ ที่เบิ่งจนจบคลิปนะครับเนาะ แล้วก็กดติดตามนะครับเนาะ ซับสไครบ์แจ่วบ้านเฮาครับผม หรือเพจ หรือเฟซบุ๊กครับ ก็สวนเกษตรจินดาทวีครับผม ก็จั่งใดก็ไปติดตามได้เด้อครับเด้อ ไปกดซับสไครบ์ กดหัวใจนะครับ แล้วกดถูกใจในเฟซบุ๊กสวนเกษตรจินดาทวีได้ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับเนาะ ที่ติดตาม ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ก่อนจากกันไปก็ขอให้พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ อยู่ดีมีสุขครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ